ไปแล้วนะทุกคน ขอให้สมหวังนะครับ คุณแมงโก้บอกนะครับ โชว์ความเป็นลูกรัก GT ให้คนดูหน่อยนะครับ ได้เลยไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดไปนะครับ วันนี้มี 500 ฟองนะครับ โชว์หน่อยดิ โชว์ขึ้นชื่อหน่อยมีขึ้นชื่อมาแล้วครับ ขึ้นชื่อมา1นะครับ หลายคนอาจจะบังหน้าจอป่ะ มันบังไหมทุกคน ชื่อ Valduz อยู่ตรงนี้นะไว้ตรงนี้แล้วกัน ดูข้างบนนี้นะ ถ้าชื่อมันขึ้นทุกคนจะได้เห็นนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ กดแบบทีละจึ๊กทีละจึ๊กอย่างเงี้ยแหละนะครับ มันจะได้แบบลุ้นดี ถ้ามันเวอร์ซาเลสมานะ คือใช่เลย อะไรที่มันขึ้นว่าเวอร์ซาเลสอะใช่หมดเลย เวอร์ซาเลส เนคเกต เงียบ <laughs> ผมรู้แล้วทำไมคนมันไม่ขึ้นชื่อกันทุกคน ผมว่ามันเปิดแล้วมันเกลือ มันก็เลยไม่ค่อยขึ้นชื่อดูดิ วาซาเลสอะดูดิ ดูแค่รูปตัว V ก็รู้แล้วเพราะว่าจะได้ของดีจริงเหรอเนี่ย อันนี้หมดไป100ยังทุกคน หมดไป100แล้ว หมดไป <laughs> ดีสุดน่าจะเป็น กันสลิงบ็อกนะครับ แล้วก็ นอกนั้นก็จะเป็นชาโดว์ไก่ๆหมดเลยนะ ต่อเลยนะทุกคน โอ้โห แม่ง100แล้วอะ <laughs> รอบนี้เดี๋ยวรอบนี้ลองเปลี่ยนโหมดดูหน่อย เอาแบบเร็วๆแล้วกันนะครับ 2 3 2 1 ไป อันนี้แบบเร็ว เอาแบบ speed อันนี้คือ speed 100นะ โห แม่งไม่ขึ้นเลยอ่ะทุกคน ไปเปิดในพรดีเปล่าวะ อ่ะ หมดแล้วทุกคน100 <laughs> เฮ้ย มันเปิด100อะแบบเร็วอะผมว่ามันไม่ได้เลยว่ะ ต้องกดทีละจึ๊กอะดูดิ ขึ้นชื่ออันเดียวทุกคน เวอร์สลาสอ่ะ ผมอ่านชื่อให้ถูกนะครับ Valduz อยากแสดงอาการใช่ไหม เปิดอ่ะ เราเปิดต่อแล้วกัน เปลี่ยนชุดแล้วนะครับ เปิดต่อเลยนะ ไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย ยังไม่มีคนได้จริงเหรอ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้เวอร์ซาลาสเนคเคตอ่ะ ผมว่ามันต้องมีคนได้บ้างแหละ เวอร์ซาลาสเนคเคตอ่ะ รีบเปิดแล้ว รีบเปิดแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าใครปาดใครแล้วตอนเนี้ย อ่ะ ขึ้นชื่ออยู่นะครับ มันมีคนเห็นชื่อ Valduz เนี่ย ชื่อขึ้นเนี่ยเป็นชื่อ ชื่อขึ้นของกลางนั้นเลยครับ ไอ้บ้าเอ้ย ชื่อขึ้นเหมือนกันนะดูดิ แต่ของเขาขึ้นรัวกว่าเรานะ ถ้าพูดถึงอะ โอ้ชุดซันต้าก็ไม่ช่วยว่ะคุณแรดดี ซิลกูมมาหน่อยดิ ซิลกูม ต้องอย่าแสดงอาการให้ GT เห็นนะครับว่าเราอ่อนแอ เราแข็งแกร่งอยู่แล้วครับ นี่มันไข่ Valduz ชัดตัว V อ่ะ โอ้โห ยับ นี่มันไข่ Valduz จริงปะเนี่ย อันนี้ผ่านไปหลายคนอาจจะไม่รู้แล้วนะครับ ว่าผ่านไปเท่าไหร่ อันนี้ผ่านไป300แล้วนะเพื่อนๆ อันนี้คือความยับเยิน นะครับ มันเป็นเรื่องปกติของชาว RO อยู่แล้วนะครับ รอบนี้ผมจะกดรัวแล้วกัน นะครับ รัว100ใบนะครับ แล้วเราก็จะมาลุ้นอีกทีหนึ่ง นะครับ 3 2 1 ไป ฟืดรัวๆที่เดิมของเรา ที่เดิมของเราไป โอ้แล้วขึ้นชื่อรัวๆครับตอนเนี้ย Valduz ขึ้นชื่อรัวมากนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้อะไรมากนะครับ แต่ผมเห็นมีแต่เกลือทั้งนั้นเลยว่ะ เมื่อยมือ ขึ้นชื่ออยู่นะครับ ก็จะเป็นเมื่อกี้เห็นมีอะไรแวบๆว่าสปินอะไรสักอย่างหนึ่งอะสปินโกฟนะครับ ก็จะเป็น2อันเลยนะสปินโกฟ2อันเลยนะครับ มันอยู่ใกล้ๆกันเหรอวะทุกคน โอ้โห มันอยู่ใกล้กันนะ มันถึงจะได้พร้อมกันนะครับ โอ้โห เละเทะทุกคน รอลูกรัก GT เปิดไข่ <laughs> ผมว่าต้องการันตีแล้วแหละทุกคน เอ้ย อันนี้มีคนได้เยอะ อันนี้มีคนได้เยอะ มันเป็นห้องกันเวลา <coughs> ตรงนี้มีคนได้เยอะครับ เดี๋ยวดูว่าจริงไหมยืนตรงกลางห้องเลย อ่ะ 3 2 1 ไป ห้องกันเวลาตรงเนี้ย ตรงนี้ดีมากนะ มีคนเปิดได้เยอะมากตรงเนี้ยนะครับ ห้องกันเวลานะครับ ผ่านไป50ฟองนะครับ ผมว่าไม่จริงแล้ว <laughs> กลับไปสู่พายอนดีกว่าวะทุกคน ไม่ขึ้นชื่อเลยไอ้ห่า 3 2 1 ไป มาหน่อย โอ้โห สุด เรียบร้อย ไปแยกย้ายทุกคนนะครับ โอ้รอบนี้มันเกลือแบบ ยิ่งกว่าทุกอย่างเลยนะ คือถ้าไป ไข่ใบอื่นเนี่ย500ใบเนี่ยบางทียังได้พวก ของแรบ้างใช่ไหม พวก costume อะไรพวกเนี้ยที่มันมีแบบ costume อะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้ไม่มี costume ใดๆเลยทุกคน ให้ทุกคนดูรีวิวก่อนนะครับ นี่มันไข่การันตีชัดๆเลยคือมันต้องการให้เรากด500ฟองแล้วก็แยกย้ายนะครับ อันนี้คือ500ฟอง นะครับ โอ้โห แล้วสีไอเจาะทองก็น้อยมากเลยนะ คุณดูดิเจาะทองกับเจาะเวทนะครับ เจาะเกาะใหม่นะครับ ก็น้อยด้วยนะ แล้วก็ได้สปินโกมัน นี่ก็ไม่ได้ของแรนะ อันนี้โยนลงพื้นให้โปลิงกินได้เลยนะครับอันเนี้ย แล้วก็อันนี้ มีอะไรอีกวะ มีอันนี้นะครับ ใบ B ประมาณ 800 ใบทุกคน แล้วก็ใบ A 1,000 ใบทุกคน แล้วก็ใบเคลือบโกดนะครับ 1,800 ใบ เอาไปเล่นกิลบอลได้นะ ลูกรักยำ <laughs> ลูกรักยับหมาเลย แล้วก็มีอันนี้ อันนี้จะเป็นของปั๊มนะครับ ปั๊มทีละ 10% นะครับ หลังจากที่เราไม่มีซุปแล้วใช่ไหม เราก็ใช้นี่ปั๊มนะครับ เพราะว่าเขารู้แล้วไง เขารู้ว่า Valduz ต้องเกลือแล้วต้องใช้นี่ปั๊มนะครับ แล้วก็ยาคินะครับ ยาคิคือใช้ได้ประมาณ ผมว่าน่าปีหนึ่งเลยนะ ปีหน้ายังไม่หมดเลยเนี่ย 400 กว่าอันนะครับ โอเค เก็บนะครับให้ทุกคนดูความชอกช้ำนิดนึงแล้วกันเนาะ แล้วก็กันสลิงบล็อก1อันนะครับ เอาไปออฟอะไรก็ไม่รู้นะ ออฟส่วนบนหัวนะครับ แต่ไม่มีกล่องบนหัวให้ผมเลยอะ ใบบีกดได้เซฟหน้าเลยนะครับ ถ้าทางวันนี้แม่ GT จะกดลูก